เรื่องย่อซีรีส์ Sing Again รักอีกครั้ง ออนแอร์ทุกวันศุกร์และวันเสาร์เวลา 19 นาฬิกาทาง True Vision ช่อง True Asian More เริ่มตอนแรกวันศุกร์ที่ 1 กรกฎาคมนี้ เปียโน เด็กสาวผู้มีใจรักในเสียงเพลง เธอมีความฝันอยากเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียง โดยได้แรงบันดาลใจจากพ่อผู้เป็นนักแต่งเพลง เธอมีเพื่อนสนิทสองคนที่อาศัยอยู่ข้างบ้าน คือซันและซอน เด็กหนุ่มฝาแฝดที่ไม่มีอะไรเหมือนกัน ทั้งรูปร่าง หน้าตา และนิสัย แต่ด้วยความฝันที่อยากเป็นศิลปินเหมือนกัน ทำให้ทั้งสามคนสนิทกันมาก เรื่องราวได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อเปียโน ซัน และซอน ได้ไปสมัครแข่งขันร้องเพลงในรายการ A Plus Artist รายการแข่งขันร้องเพลงระดับประเทศ เปียโนทุ่มเทมาก ถึงขนาดที่เอาถุงนอนไปรอหน้ากองประกวดตั้งแต่กลางคืน แต่แล้วก็เกิดเรื่องชุลมุนขึ้น เมื่อเธอตื่นสายและต้องรีบไปเข้าแถวสมัครให้ทัน ทำให้เกิดอุบัติเหตุจากปุ๊กปิ๊ก สาวร่างท้วมที่มาจากดอย เฮนรี่ หนุ่มลูกครึ่งที่เต็มที่กับชีวิต และนายพล หนุ่มสุดเนียบ จนทำให้เปียโนโดนกระแทกเข้าซี่โครงอย่างแรงจนล้มลง แถมซ้ำร้าย เธอยังกินน้ำพริกกุ้งที่ตัวเองแพ้ขั้นสุดเข้าไปอีก เปียโนเลยไม่ผ่านการประกวดในครั้งนี้ เธอต้องเดินคอตกกลับบ้าน ส่วนซอนและซันผ่านเข้ารอบไปได้อย่างง่ายดาย แต่แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น เมื่อกองประกวดเรียกเปียโนให้กลับไปออดิชั่นอีกครั้ง และในครั้งนี้เธอก็สามารถคว้าตั๋วเข้ารอบถัดไปได้ และนี่เป็นเพียงแค่บททดสอบเบื้องต้นของพวกเขา และอุปสรรคใหญ่กำลังรอเธอให้เข้าไปพิสูจน์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ดนตรี ความรัก และความผูกพัน พวกเขาจะเลือกทางไหนต้องติดตามชม